ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับในวันนี้ผมช่อง NAM GAMER เช่นเคยนะครับ ก็ในวันนี้นะครับท่านผู้ชมเราจะมาสอนแต่ง QXR นะครับเป็นปืนที่แบบ ผมไม่ได้เล่นมานานแล้วล่ะ คือมันเป็นปืนในตำคือมันตำนานสำหรับผมเพราะผมไม่ค่อยได้เล่นเลยอะผมจับตั้งแต่แรกๆตอนนั้นนะคุณดู ตั้งแต่ช่องเก่า ผมที่ผมแต่งสอนแต่งตั้งแต่ช่องเก่าไปอะ แล้วก็ไม่ได้เล่นอีกเลย แล้วก็ในวันนี้เราจะมาแต่งให้ดูนะครับ ว่ามันจะใช้ดีขนาดไหนสำหรับของใหม่ในซีซั่นที่ 11 ของแต่งของ QXR ของผมนะครับมาดู โอเค แต่ก่อนไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับช่อง NAM GAMER ด้วยนะครับ ก็ มีปืนอะไรใหม่ๆ คนดูก็ลองไปดูกันได้นะครับแมสซงเมสซี่เนมมายังอยู่นะครับ แต่ผมไม่มีตังค์นะคุณดูไม่มีตังค์โอเคคนดูก็เดี๋ยวเราเข้าไปหน้า loadout กันดีกว่า ก็ ไม่รู้อะไรจะพูดคลิปวันนี้น่าจะสั้นหน่อยนะคนดูก็ต้องขอไปจริง โอเคเราเข้ามา MP ครับโอเคเข้าไป QXR นะคือเมื่อกี้มันเป็นหน้าปกนะคือไปเล่น BR มานะครับ เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในหน้า loadout ไปเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคเรามาดูของแต่งอันแรกนะครับลำกล้องปืนผมบวกเป็นผมใช้เป็น OWC Markman นะครับก็บวกความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะครับระยะ damage แรงดีดแนวนอนนะครับแรงดีดแนวตั้งนะครับ ส่วน stock M ผมใช้เป็น NIP อะไรอะ สติ๊กเกอร์ stock นะครับก็บวกความแม่นยำเมื่อเล็งยิงตัวกระตุกครับแรงดีดแนวนอนครับแรงดีดแนวตั้งครับ ผมจะไม่บอกตัวสีแดงนะ ส่วน first ครับผมจะใช้เป็นกระสุนเริ่มต้นจำนวนมากก็คือกระสุนจะใส่ผมคือจะเน้นกระสุนครับ ก็มาแล้วแต่คนดูนะครับจะเอาไปแต่งแบบผมก็ได้นะครับแต่ถ้าคนดูไม่เน้นกระสุนก็เป็นเจาะพวกทะลุทะลวงอะไรประมาณนั้นดีกว่านะครับส่วน magazine นะครับผมใช้เป็น อะไรอะสฟาสฟาสอะไรอะ ผม <laughs> เรียกไม่ถูกอ่ะเรียกฟาสแล้วกันมันจะบวกความเร็ว reload นะคนดู ผม <laughs> ก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษต้องขออภัยด้วยนะครับส่วน grip หลังผมใช้เป็น อะไรอะ grip taper นะครับน่าจะใช่นะผมก็อ่านไม่ค่อยออกคนดูมันจะบวกความแม่นยำเมื่อเล็งยิงมันชื่ออะไรอะ ผมอ่านว่า grip อะ grip taper นะกันก็ประมาณนี้นะกันผมดู ก็ผมอ่านไม่ค่อยออกนะครับต้องขออภัยในภาษาอังกฤษเองนะครับไม่เก่งภาษาอังกฤษเลย ก็ส่วนพวก damage อะ damage ของ QXR นะมันจะอยู่ที่23ครับแล้วก็ความแม่นยำมันจะอยู่ที่78ที่แต่งมาแล้วนะ ก็ระยะยิงมันอยู่ที่52นะคนดู52แล้วอ๋อ52เนี่ยเห็นเป็น62อัตราการลั่นกระสุนนะครับเป็น87นะครับความคล่องตัวผมจะไม่ได้ใช้ความคล่องตัวนะผมจะลดความคล่องตัวคือความคล่องตัวนี่จะ88นะครับควบคุมผมจะ43ก็ไม่มีอะไรมากก็ประมาณนี้นะคนดูก็ของแต่งนี่ก็ QXR นะ แล้วดู QXR นี่โน่น่ากลัวอย่างไปสู้กับซอมบี้ที่ไหนมา ก็โอเคคนดูก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปลองกันดีกว่าว่า QXR เนี่ยมันจะเป็นยังไงสำหรับลูก QXR ของผมนะครับโอเคเราไปเจอกันในเกมกันเลยครับ เอาละครับคนดูเข้ามาในเกมนะถ้าเสียงในเกมดังก็ต้องขออภัยด้วยนะ คืออัดช้าไปหน่อยเราอยู่ในโหมด Domination นะครับ โอเค
Capture the objectives.
แหลกคลิปหายแล้วคนดู
Capturing
มาเด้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 ตอนนี้เราโดนยึดแล้วนะครับ
Captured C.
ผมจะไปตรงสีแดงนะ มาดิครับ เพื่อนไม่เกี่ยวใส่ดีทั้งหมดโอ้โห ชักปืนช้า ชักปืนช้าไม่ได้คนดูต้องขอไปจริง เอาดิโอ้โหแตกสวยสวยสวย
Bravo.
รัดเพื่อนนะครับเราเรียกว่ารัดเพื่อน คือเมื่อกี้ไอ้เหี้ยเอ้ย ขออภัยในคำหยาบนะคนดูไอ้ที่คลิปติดเหลืองอีก ผมก็ขยันพูดแต่ผมไม่ได้ยันด่าแต่ไอ้ที่คลิปติดเหลืองตลอด ไม่ได้ติดเหลืองนะแต่กลัวติดเหลืองนะ เสี่ยวติดเหลืองเหมือนกัน
Lost Bravo.
โอเค กระสุนเริ่มต้นเนี่ยผมมา200กว่านะผมบอกคนดูนะแล้วแต่คนดูนะถ้าคนดูใช้แบบเป็นกระสุนมันก็จะดีหน่อยนะครับ มันแล้วแต่คนเล่นด้วยแหละ แต่ถ้าคนดูเอาของผมไปแต่งก็ได้นะแล้วแต่คนดูเลยครับแต่ผมคิดว่าถามว่ามันดีไหม สำหรับเจ้า QXR ที่ผมแต่งเนี่ยมันก็ ดีอยู่นะ แต่อาจจะไม่ได้ดีมาก
Losing Alpha.
เนี่ยคนดูดูนะเดี๋ยวผมจะดูนะ มันอาจจะซูมช้านะครับแต่ความนิ่งอ่ะมันก็ได้อยู่นะ มันไม่ได้ถือว่าแย่นะมันนี่มันก็ยิงแล้วมันก็ค่อยๆเด้งทีนี้มันแบบจะไม่ได้ดีดแบบไอ้นี่เลยนะครับคุณดู เอาดิ สองคนก็ไหวอะผมบอกแค่นั้นแหละ ก็อย่างที่บอกนะคุณดูมันอาจจะไม่ได้ดีอะไรมากดูนะ คือเอาดิเนี่ยคุณดูเห็นไหม มันนิ่งมากเลย แต่มันอาจจะมีดีดมันดีดเล็กน้อยมันอาจไม่ได้แบบไม่ได้ดีดแบบเวอร์วังอลังการขนาดนั้นนะคุณดู ถ้ามันดีดเวอร์วังนะโอ้โหตายวะ ก็มันจะไม่เหมือนปืนอื่นนะถ้าปืนอื่นมันจะดีดหน่อยแต่อันนี้มันไม่ค่อยดีดนะ ก็แนะนำว่าถ้าคุณดูอยากจะแต่งปืนนะ ถ้าแบบไม่แต่งตามผมนะ ก็แนะนำให้แต่งแบบว่าเน้นอย่าไปแบบผมคิดว่าแต่งอย่าดีดีกว่าคือแต่งเอาแล้วแต่เราอะสไตล์เราน่าจะดีกว่า ที่ผมคิดนะสไตล์แต่ละคนมันไม่เหมือนกัน บางคนก็คิดว่าเอ้ยแบบอันนี้ดีกว่าแบบอะไรนะ แบบนิ่งๆมันก็ดีนะแต่ถ้านิ่งอะเราก็จะได้เปรียบหน่อยนะครับ โอเค Domination ผมได้50ไปแล้วละ ผมคิดว่า ถ้าเราแต่ง ถ้าคุณดูไม่แต่งตามผมเนี่ยก็อันนี้ไม่ได้ว่ากันนะคุณดูจะแต่งไม่แต่งก็คือสิทธิ์ของคนดูนะ ก็เน้นนะผมคิดว่าอันนี้มันสำหรับผมเนี่ยผมเป็นคนแต่งไอ้พวกนี้อยู่แล้วไง นิ่งมั่งไม่นิ่งมากเพราะของแต่งผมก็อาจจะไม่ได้ปลดล็อกครบทุกอันนะครับ แต่ของแต่งมันก็ไม่เหมือนกันนะคุณดู ต่างคนต่างแต่งมันก็ไม่รู้เหมือน แต่คือขึ้นว่าถ้าคนดูจะแต่งเองนะเอาตามใจคนดูที่คนดูชอบเลยคนดูชอบแบบไหนคนดูแต่งเลยครับ แต่ผมคิดว่า มันดีที่สุดแล้วถ้าคนดูจะแต่ง เอาดิดูดิความนิ่งโอ้โห มันอาจจะซูมช้าแต่มันนิ่งนะผมคิดว่า ไหนวะ อย่างที่บอกคนดูนะครับ ของผมก็ไปแต่งได้นะครับถ้าแบบแต่กลัวคนดูจะแบบว่าเฮ้ยซูมช้าไปหน่อยวะแต่ก็ยิงพอได้แต่ผมคิดว่าที่ผมเอามาเนี่ย มันจะเป็นผู้บวกพวกกระสุนมากกว่านะครับ ของผมเนี่ยผมจะแต่งเป็นบวกกระสุนมากกว่าแล้วก็บวกความคล่องตัวไม่เท่าไหร่นะครับผมจะเอาเป็นพวกระยะยิงพวกนู่นพวกนี้นะครับ โอเค จะตายสัตว์ เอาดิ โอเค อย่างที่บอกนะครับ มันไม่ได้นิ่งอ่ะ มันก็แต่ถ้าคนดูแต่งเองอ่ะผมคิดว่า มันก็ดีนะ การที่เราแต่งเองเราจะได้รู้ด้วยว่าเราชอบสไตล์แบบไหน แต่ผมนะถ้าคนดูจะแต่งก็ได้ครับ เอาดิสวยสวยสวย ผมไม่เห็น
Captured Bravo.
ชอบแบบไหนแต่งแบบนั้นครับคุณดู ถ้าคนดูจะไม่แต่งแบบตามพวกผมก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ ก็เน้นให้แต่งตามสไตล์ตัวเองที่คิดว่า ยังไงมันดีสุดนะครับ ไอ้ที่เราผมยิงไม่โดน เอาดิสวย ส่วนในของแต่งของผมเนี่ยคือแบบมันจะซูมช้านะแต่กระสุนมันเยอะ200กว่า โอ้โหจบไปที่1เกมนะครับเราได้คะแนน100โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันเกมที่2เลยดีกว่า แล้วครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราเข้ามาในโหมด Domination แล้วนะ คือโทรศัพท์ผมมันเข้าช้าหน่อยนะคนดูเข้าช้ากว่าเพื่อนเลยอะ ตอนนี้เพื่อนรอบไป23คะแนนแล้วไอ้ผมเพิ่งเข้ามาอ่านนะ โอ้โหอะไรวะ โดน มันยังไม่ได้ยิงเลยนะ อย่างที่ผมบอกนะครับปืนผมมันจะเสียเปรียบตรงที่ซูมช้าคนดู ปืนผมมันจะเสียเปรียบตรงที่ซูมช้าเนี่ยปะ โอ้โหสไนปะใช่ปะ แต่ถามว่า เรื่องยิงเรื่องอะไรมันได้นะแต่คือมันติดซูมช้าไป แต่ถ้าคนดูไม่ชอบก็แค่ดูเอาไว้เฉยๆก็ได้ครับลองไปแต่ง ผมคิดว่า ถ้าคุณดูแบบ ชอบของแต่งแบบไหนก็ลองไปดูนะพวกมีหลายช่องครับพวก F พวกพี่ F ดอพี่ The Best แล้วก็ พี่มอน X1 นะครับก็ลองไปดูนะครับคุณดูก็ของแต่งเขาดีจริงนะ ก็ลองไปใช้แต่งดูนะครับ กูแตก ของแต่งช่องผมก็อาจจะเป็นของแต่งกระโปงกระโปงสู้ใครเขาไม่ค่อยได้นะครับ ก็ แต่ผมก็พยายามทำคลิปให้คุณดูได้ดูแล้วครับ แต่มันอาจจะกากหน่อยนะครับเพราะผมมันกากครับ อ้าว แพ้โอ้โห36-50 domination กู โอเค แล้วคลิปนี้ก็เป็นตาสุดท้ายแล้วคุณดู อันนี้ตาที่สองละ คืนนี้ไม่ได้แบบผมไม่ได้อันนี้คือผมทำคลิปผมไม่ได้ซีเรียสหรอกว่าผมตอนที่หนึ่งนะ แต่คือผมทำคลิปเพื่อให้คนดูได้ดูกันครับ คือมัน ผมเป็นยังไงวะผมเป็นคนชอบทำคลิปแต่คือแบบว่า ผมเป็นคนที่พูดไวชิบหายเลย กูโดนมากกันอีกอะ ผมเจอคอมเมนต์หนึ่งพี่เขาคอมเมนต์มาบอกว่า ผมพูดไม่รู้เรื่องพูดอะไรก็จริงครับผมเป็นคนพูดแบบ ไม่ค่อยจะรู้เรื่องด้วย เอาดิไอ้ โดนข้างบนเนื้อ โดนข้างบนว่ะ ผมเป็นคนพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเหมือนผมพูดไวอะเป็นคนพูดติดพูดไวนะคนดู
Lost Charlie.
ผมไม่เป็นคนติดพูดไวจริงๆ ก็คลิปอาจออกไม่ได้ดีก็ต้องขออภัยทุกคนจริงๆนะครับ ผมทำคลิปออกมาได้ดีแค่นี้คนดู ต้องขอโทษคนดูทุกคนโอ้โหตายอีกแล้ววะโอ้โหจะตาย ยิงผมอะ โอ้โห
Losing Alpha.
โอ้โห อุตส่าห์แตกสองโดนลุม
Capturing B. Capturing C. Lost Alpha. Enemy UAV.
เฮ้ยเอาดิ เอาดิเนี่ยดูมันนิ่งนะคุณดูแต่แม่งมันติดที่จะแพ้เรื่อยก็คือซูมช้านั่นเองนะพี่จู
Hostile stealth chopper inbound.
มันติดอย่างเดียวคุณดูมันซูมช้านะแต่ถ้าแบบคนไม่ชอบซูมช้าก็เราไปดูของแต่งช่องอื่นได้นะครับพี่มงพี่ม่อน F ดง F ดอปนะครับผมคิดว่าของแต่งเขาจะดีกว่านะแต่ F ดอปเขาน่าจะทำเป็น
Lost Charlie.
BR มากกว่านะครับ MP เขาน่าจะไม่ค่อยได้ทำนะแต่ส่วนมากถ้าช่อง MP นะก็พี่เดอะเบสพี่เดสเขาจะทำ MP แล้วก็ BR นะคุณดูก็ลองไปติดตามดูช่องเขาได้นะครับแล้วก็พี่มอน X1 นะโอเคดูเราแพ้เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ล็อบบี้ เอาละครับมาดูตอนนี้เราออกมาหน้าล็อบบี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ ถามว่าของแต่งของผมดีไหมผมจะบอกตรงๆนะสำหรับผมนะ มันก็ไม่ได้ดีมากนะมันถือว่าพอใช้ได้เล่นได้นะครับแต่ ผมคิดว่าถ้าของแต่งผมเนี่ย คนดูก็ลองแต่งตามผมได้นะครับแล้วก็ลองไปเปลี่ยนอันไหนที่คนดูคิดว่า มันดีคนดูก็ลองแต่งดูนะครับก็คือเอาของผมไปใช้ได้แล้วก็ถ้าคนดูแบบชอบไวๆของผมมันซูมช้าหน่อยถ้าคนดูแบบชอบซูมไวคนดูก็ลองไปแต่งดูว่า มันจะเป็นยังไงของแต่งของผมนะครับของแต่งผมว่าคิดว่ามันดีแต่คือมันติดที่ ซูมช้าฮะ มันก็เลยทำให้เสียเปรียบ เพราะผมแต่งแบบ เอาจริงนะผมแต่งทุกปืนผมก็คิดว่า ผมแต่งมันไม่ได้แรงผมก็คือเหมือนแบบว่า ยังไงผมก็อธิบายไม่ถูกว่ะแต่ก็ ผมก็มันทำคลิปแต่งมาให้ดูได้ดูอาจจะเป็นแบบว่า มันจะแบบอาจจะไม่แรงเวอร์แบบโหดเหมือนใครคนอื่นเขานะเพราะผมเป็นคนเล่นกากมากผมตั้งแต่ผมเล่นเกมมาทุกเกมผม เล่นกากทุกเกมมันดู เอาจริงๆนะผมเล่นกากทุกเกมอ่ะ ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรดีก็ ลองแต่งอย่างเนี้ยที่บอกคนดูนะครับก็ลองเอาไปใช้กันได้นะครับ ถ้าไม่ดียังไงดียังไงก็ลองมาคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับก็ ผมไม่มีอะไรจะพูดแล้วคนดูก็อ่านมาประมาณเท่านี้นะครับ ก็เห็นในคลิปนะคือแบบผมคิดว่า ในส่วนของ QXR เนี่ยผมมันจะดีอยู่เรื่องหนึ่งนะครับกระสุนมันเยอะครับกระสุนมัน200กว่าเลยนะ230เกือบ200ใช่ไหมน่าจะใช่230นะ ผมคิดว่า ปืนผมเนี่ยมันดีตรงที่กระสุนครับ แต่มันติดตรงซูมช้า ซูมช้ามันทำให้เลยเสียเปรียบคนดูเห็นปะคนดูเห็นที่เวลาผมยิงอ่ะคนดูลองไปดูนะมันคือมันซูมช้ามาก ก็คือผมเดี๋ยววันหลังอ่ะผมจะมาทำคลิปแต่ง QXR ใหม่นะครับก็จะอาจจะให้มันซูมเร็วประมาณนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาแต่งให้ได้ดูในวันหลังนะคนดู ก็อย่างที่เสียบก็คือเสียเปรียบมาเสียเปรียบตรงซูมช้าช้ากว่าคนเพื่อนคนอื่นเขาก็เราก็จะตายนั่นเองนะครับคนดูโอเคคนดูคลิปวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็ถ้าชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับช่อง NAM GAMER ด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าดีกว่านะครับอยากให้แต่งปืนอะไรก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับก็